โอ้ ตอนนี้ก็มาถึงในร้านกาแฟแล้วนะครับผม ก็คนค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็แหมถ้าจะเห็นวิวด้านหลังนะ นี่เห็นซีนด้านหลังนะฮะตู้สวยงามนะ คือพออยู่ในร้านเราก็พูดดังไม่ได้เนาะเดี๋ยวไปดูว่า เสียงมันจะเป็นยังไงนะ ใช้ที่ดูดเสียงตรงนี้นะครับผมไมโครโฟนอยู่นี่นะ สั่ง dirty ฮะที่เป็น กาแฟที่ชอบแล้วกันอาจจะไม่ใช่ signature ของทางร้านทางร้านก็จะมี signature อีกรูปแบบหนึ่ง A B C อะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ว่า ชอบทาน dirty เข้มๆข้นๆนะหวานมันนะครับผม โอเคเฮ้ย มีคนลุกจากโต๊ะที่เราอยากนั่งไปแล้ว เดี๋ยวเรา move ไปนั่งตรงนู้นดีกว่า ได้ไหม เดี๋ยวดูก่อนคือตรงนั้นก็คนเยอะเหมือนกันนะฮะ ระหว่างนี้สิ่งที่คุณจะทำก็คือนั่งทำงานนั่นเองนะฮะ ก็ กินเที่ยวถ่ายนะแล้วก็ สโลแกนประมาณนี้นะครับผม โอเคระหว่างรอกาแฟ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ กาแฟมาแล้วหมุนให้ดูนะฮะปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ มาแล้วกาแฟร้านวิวของเราเป็นไงบ้างฮะเอ้ยไม่ใช่กาแฟร้านวิว กาแฟ dirty ของเราเป็นไงบ้าง สิ่งที่ต้องทำก็คือ กินกาแฟนั่นเองนะฮะ กลมกล่อม ดี ส่วนเรื่องของกาแฟเป็นอะไรบ้างดีขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวให้ดูกันเองแล้วกันนี่ฮะ ด้านข้างนะฮะ เห็นไหมครับ อุปกรณ์พร้อมครันครับ ของจริงฮะตัวจริงฮะที่นี่ครับ ท่านใดไม่เคยมาได้นะฮะที่ร้าน Check Point นะครับ เข้า Google แล้วค้นเจอได้เลยนะครับอย่างที่บอกฮะ เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปช่วงแรกๆเนาะไม่มีตัดต่อใดๆนะฮะถ้า ทำแล้วคนดูเยอะนะฮะก็อาจจะมีตัดต่อเพิ่มมากขึ้นนะครับก็อันนี้เป็นคลิปหนึ่งของโปรเจกต์เรื่องบุรี Wellness นะครับนะมาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของปราจีนบุรีกันแน่นอนเรื่องของการกินก็เป็นหนึ่งในเรื่องของ wellness นะเราก็ต้อง กินของหาของที่มีทำให้กินแล้วสุขภาพดีแล้วว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ขั้นต่อไปต้องทำกันบ้านว่าเอ๊ะกินกาแฟกี่แก้วมีบลาบลาบลามีอะไรบ้างคนท้องกินคาเฟอีนได้ไหมคนแก่กินคาเฟอีนได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต้องทำการบ้านเยอะกันพอสมควรทีเดียวนะก็จะมีคอนเทนต์ได้1คลิปนะครับ ช่วงนี้เอาแบบชิลๆรีวิวง่ายๆไปก่อนนะครับผมโอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูกัน EP นี้สวัสดีครับ